บ้านนะ
สวัสดีค่ะ
จ้า เก็บไว้
นี่นะพากันเปื้อนสีสวยนะคะ
โอ้มันรูดคอได้เนาะ
หูข้าวนะปกติ
โอ้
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 พากันเปื้อนพากัน
ลายห้อย
โอ
เปื้อน
คักแท้
้
ค่ะเก็บไว้
นี่
อู้มาจากเมืองนอก
สาวปานเอามามอบให้นะ
ฮะ
ไม่เลยกะ
ไข่ปูไข่ปู
โอ
อเมริกา
อ๋อ
้ย
เอามาให้ค่อยแหน่อันหนึ่งเอามาจาก
เดี๋ยว
มามามาแบ่งกัน
อเมริกา
ใส่ปูใส่ปู
แบ่งกันแบ่งกัน
แล้วก็เก็บไว้นี่แหละ
เก็บไว้นี่เลย
จ้าพวกเจ้าอยู่นาก็เก็บไว้หรือเก็บบ้าน
โอ้ค่อยได้สี
ย่าหนูหาหมดไม่
พี่ปานออกมาบอก
นี้
เจอเนี่ย
จ้า
นั่นไง
มาแล้วก็แจกลิปสติกให้ส
นั่นไงหมานั่น
โอ
วด้วย
นั่นนั่น
้พี่วานนี่มีแต่คนปากแดงๆ
จากอเมริกาอีก จังว่าอยู่ปากงามๆยังว่า
ปากแดงปากสวยได้
ปากไม่แดงไม่มีแรง
จ้า ใส่เลย
นี่ก็จะขอจองสีนี้นะมันจะได้ไม่เห็นเปื้อน
เอามาไปอาบน้ำ
ใส่ไม่ใจ
โอ้ไม่เป็นไร ของแม่บ้านนะของแม่บ้าน
ให้แม่บ้านใส่
โอ้ผ้าอย่างดีเลยนะนี่
จ้า
ผ้าอย่างดีมากเลยนะนี่ซักง่ายไม่เปื้อนด้วยไม่เลอะ
ใบนี้ละ
เพราะว่ามันเป็นผ้าที่แบบว่ามัน จับดูเนื้อผ้าก็รู้มันดีมากเลยนะโอ้โห
เฮ้ย
เฮ้ยวะ
ย่า
สีอะไร
สีเลยย่าเอาสีแดงไหมย่า
ไปเลย
ไม่เขาไม่ชอบสีแดง
อ๋อ
เหลืองเหลือง
เออพอฟื้น
เหลืองว่ะ
เหลืองสวยเหลืองสวย
มีเหลืองก็เขียวนั่นแหละค่อยน่ะสีแดงน่ะค่อย
นี่นี่น้ำเงินเขียวเออเขียวนี่ก็สวยนะย่า
ไม่เหลืองก็เขียวแกบอกว่าเหลืองก็มีผืนเดียวเขียวก็มีผืนเดียว
อุ้ยสีส้มนี่ก็สวยนะย่า
เอา มาสีส้มนะเราไม่มีสีส้มเนาะ
เอาแกบอกว่าไม่เหลืองก็เขียวแกบอก
เออนี่
โอ้ค่ะโอ
เออย่าขาวขับผิวเลย
้
เฮ้ย
ขอบคุณมากๆนะคะของใครคะ
โอ
พี่สม้ร
โอ้ขอบคุณค่ะคุณสมรคนสวยนะคะ
สวยเล ย
ขอบคุณนะคะคุณสมรนะคะ
ขอบคุณนะคะ
อ้าวก็สต็อปกล้องไว้ตั้งนงตั้งนาน
โอ้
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 ย
แล้วก็พูดอยู่คนเดียว
ยกดไม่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 
ทายางดีติ
ไม่เป็นไรหรอก
ขอบคุณนะคะ
ตาอย่างดีแต่สต็อปกล้องไว้ตั้งนงตั้งนาน
สมร
แดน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 ไม่เหมือนกัน
ได้โอ้โห
ใส่แล้วมาให้ดูไหม
เอาสีใด
ป้าไทยบ้านได้สีลายเลย
อ่ะมันสั้นดี
ยิ้ม
ฮะ
ได้อล่ะ
ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย
ปูปูเอาสีไหนปู
มันสั้นดีโอ้สีนี้
ดาวยิ้มหน่อย
เออยืนยืนยืน
สวยป้าไทยบ้าน
โอ้โห นี่นะคะแต่ละคนแต่ละสีนะคะ
สีสันนะ ฮะเย็บปุ๊เย็บปุ๊
ใช่เลยอ่ะ
นี่ ก็รักษาไว้เลยของใครของมันเลย
เจ็ดสีเจ็ดวัน
เออเจ็ดสีวัน
เออ
ไปของมัน
เออ
โอ้โห
นะสีใดสีมัน
เออ
มา
โอ้โห
งาม
นี่ของค่อยสีมืดๆนะ
โอ้สวยมาก
เออมันยังไม่เห็นเปื้อนเลย
มาจากต่างประเทศเลยบนกลาง
ทีมงานแม่ครัว
มาย่าย่า
จ้า ส่งมาจากต่างประเทศ
สีส้มน่ะ
สีเขียวเลย
ยัง
ขอบคุณคุณสมรด้วยนะวันนี้ก็ทอดกล้วยด้วยนะ
ค่ะ
ขอบคุณด้วยนะคะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะคุณสมรขอให้เจริญรุ่งเรือง
คุณสมรนะคะ ทั้ง ลิปสติกกับแมนบอปาน
ร่ำรวยร่ำรวย
โอ้มาไม่ทันมาไม่ทัน
ให้เด็กด้วยนะคะขอบคุณมากๆ
ปากก็สวยนี่แอน
มาไม่ทัน
เลย
ใส่ไหมพี่แอน
นี่นี่นี่
มาไม่ทัน
ของพี่สมร
เฮงๆรวยๆเด้อค่ะ
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
พี่แอนก็ได้แล้ว
เหลืองเหลือง
ลั่นเฮลั่น
คลิป
สีชมพ
เฮลั่นู
กับส
โอ
เวลาพวกเจ้าทำกับ
ี
้
ข้าวก็ใส่
เออ
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแอ
ช่วยกันทำช่วยกันทำ
ใส่ช่วยกันทำ
นแฟมิลี่นะคะมีอะไรกันคึกคักเนาะ
นี่นี่นี่
สาวปานมีอะไรสาวปาน
ผ้ากันเปื้อน
ผ้ากันเปื้อนกับลิปสติก
รอบเช้าลิปสติกแล้วสวยแล้ว
แต่เมื่อเช้าแจกลิปสติก อันนี้ระบาย
อ๋อ
รอบเข้าครัวก็ต้องมี
มาจากอเมริกา
โอ้
ครับผม
ใช่สีชมพู
กันเปื้อน
อันนี้น่าจะถูกใจเสือ
พี่แอน หรือเหลืองโอ้อันนี้มันไงเออเสือ
อันนี้น่าจะ
เพราะเสือชอบสี
ชอบเหลือง
ถูกใจแอ
เหลือง
ถูกต้องพี่แอนอัน
น
โอ้หวาน
สีนั่นแหละ
เออแอนหวานมาทีเดียวเลย
สีหวานแท้
นั่นแหละ
นี่ยาที่อยู่นี่
อุ้ยถูกใจแม่ดาเลยสีนั้น
โอ้ยถูกใจไม่นานเล็งตั้งนานแล้วสีมืดมืด
เออ นั่น
เนาะ
เห็นไปบ้านลายหวานแหววเลยนะคะ
แม่ดาเล่น แม่ดาชอบลงโคลน
อ่ะ
ฮะ
แม่ดาชอบเหาะ
อันนี้น่าจะถูกใจเสือเสือชอบสีเหลือง
เสือสีเหลืองประจำอยู่แล้ว
เออเสือ
นั่งไงเสือมาเร็วมาเร็ว
เสือ แล้วมากันสีเหลือง
มากันมากันมากัน
เอาสีไว้ให้เสือเลยนะนี่สีเหลืองนี่
ขอบคุณ
แล้วคอยจองไว้ให้เจ้าดิ
กินกับปุ๊ด้วย
เร็ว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 
เปิดคลิปมนโอมก่อน
ก็ไปเตรียมของมาก่อน
ปุ๊กินไหนลูก
เออ อันนี้ให้เสือนะให้เสือ ของเอสเอ็นขอบคุณพี่สมรนะคะ ขอให้พี่สมรคันทวงศ์
เดี๋ยวถามพี่เสือก่อนถ้าพี่เสือรำแต่วันก็ได้กินถ้าไม่รำแต่วันก็
สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ
เนี่ยบรรยากาศล่าสุดนะที่ร้านของบ้านปาน
พ่อกินข้าวไหมลูกหมูหัน
กินข้าวลูก
เยอะเนาะ
มีหมูหันด้วยเหรอ
หมูหันหมูหัน
เด้นั่นน่ะลุง
กลับบ้านเอามาสู่กันกินเลย
แย่งมาให้ลุงสิ เอาไว้ให้
เห็นเสือชอบสีเหลือง
เสือพาไป
ไป
เพราะเราก็ทุกเช้าเรามาทำงานอยู่ที่นี่1 ชั่วโมงนะฮะ
จ้าเนี่ย
อือหือ
เราก็จะได้ใช้
ใช่
เป็นสีที่ถูกใจที่สุดแล้วนะครับ
โอ้โหถูกใจเสือมากเลย
ขอบคุณทุกคนที่นึกถึงนะฮะ
ค่ะ
ขอบคุณคุณสมรด้วยที่มอบให้มานะครับผม
พี่สมรนี่เหมือนจะรู้ใจทุกคนเลยเนาะแต่ละคนชอบสีไหนสีไหนนะ
ค่ะ อืม
โอ้โห
โดนใจอย่างแรง
โอ้
มา
ยเสือก็ถูกใจ
มายืนด้วยกันหน่อย
เข้าไปเข้าไป
อย่างแรง
ไหนล่ะพ่อฟื้นเหรอ
เข้าไปเข้าไปเข้าไปภาษาเข้าเฟรมก่อน
พ่อฟื้นเหรอ
มาเข้ากล้องมนโอมให้
ภาษา
มา
มาเร็ว
หน่อยแล้ว
มามา
เร็วมาเข้ากล้องช่องใหญ่ก่อน
เพื่อน
ย่ากินเข่าอยู่
เร็ว มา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 
ๆย่ามาเข้ากล้องมนโอมแป๊บหนึ่งแล้ว
มา เร็วโอ้ยย่าสีส้มสวยมากเร็วมาเข้าเฟรมก่อน
พ่อฟื้นมาใส่ไหม
เร็ว
เออมีแต่สีแจ่มๆ
อืม
บอกพี่หมิวมากินหมูวาง
มา
เข้ากล้องมนโอม
หัวหน้าแม่ครัวลายไม่เหมือนเพื่อนแล้วกัน
เดี๋ยวไอ้
เขาหวาน
ร้านน้องหมาอาจจะเลื่อน
อันนี้เขาหวานนะเนี่ย
โทนเลื่อน
อ่ะ
กลัวไม่ทัน
เออนี่เป็นลายเนาะ
มาเด้อมาเด้อนี่
ลาย
ลาย
โอ้โหถูกใจแม่ครัว
ของป้าไทยบ้านสวยกว่าเพื่อนเลย
อ้าว
สีลาย
แต่ละคนก็ถูกใจนะ
ให้แม่ออฟกับพ่อเปาไปคนละ
ของอินทิราทำไมสี
อ่ะ
ผืน
ไม่เหมือน
กดไลค์ครับ
แล้ว
เพื่อนเขาเป็นสี
กดไลค์ครับ
ต่อ
ลายเหรอ
กดไลค์กดไลค์เร็ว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 
ปานก็ผืนหนึ่ง เดี๋ยวเขายังไม่เข้าเฟรมเลย
เอาเห็นอยู่บอกกล้องเฮา
กดไลค์
เบิ้งกล้องอันนี้
ยุใส่ล่ะ
ต้องถามคนให้ ดูกล้องมันโอมให้หน่อยครับ
ยุใส่ละกล่องเนี่ย อะไร
แล้วเราก็จะกล่าวคำว่า ขอบคุณค่ะพี่สม
ขอบคุณค่ะ
คุณสม
พี่สมรครับ
ร
ร
โอ้ยน้ำใจ
ผม
คันท
งาม
ค่ะ
วงศ์นะ
ปานกดภาพนี้เลย
เราชอบมาก
อันนี้ใช่ไหม
เออ
สีเหลือง
สวยมากครับสวยมากเลย
เออเอาเครื่องนี้ไปลืมถ่ายเขาไป
โอเคขอบคุณค่ะ
เฮ้ยลืมถ่ายเหรอ
ถ่ายเครื่องนี้อันไหนกล้องเจ้าค่อยไปถ่าย
คนละสีนะคะ FC นะคะ
ถูกใจมากถูกใจ
เลือกไปเนาะ
ลืมถ่าย
ถูกใจ
อันนี้จะเป็นของใครสีน้ำเงินเนี่ย
อ่ะยังไม่มีเจ้าของ
ยัง มีอีกยังมีอีกใครคนหนึ่ง
ยังไม่รู้ของภาพเลยไม่
แม่คำสายได้ยัง
รู้ใช้เหรอ
เออ
พ่อฟื้นหรือเปล่าที่ช่วยตอนเช้า
เออ
ไม่ใส่
ยังมี
ฟื้นหรือเปล่าเก็บก่อน
มาค่ะ
กินแล้วเดี๋ยวกินอีก
ตุ้มโฮมกันนะคะ รอบเช้านะคะ
มันเยอะมันเยอะ
ยังไม่เปลี่ยนชุดเลยนะคะ
โอ
โอ้เดินแบ้บเดินแบบ
นายแบบนายแบบ
เป็นนายแบบเลย
โอ้โหโอ้โห อย่าเดินเหมือนนักเลงนะเสือนะ ต้องเดินให้เหมือนนายแบบนะ
มาป้าดามา
เออป้าดามาแล้วต่อไปก็
แคทวอล์กแคทวอล์กโอ้ แคทวอล์กเคลื่อนที่
เอ้ย สาวขแมมาแล้วสีชมพู
โอ้โพสด้วยนี่
โอ้ย
จริงมาก
อ้าว
โอ้อัปสรามาสินางแบบ
เอากองเขามาเลยเหรอ
กินข้าวค่ะ
ได้อันนี้นั่งแบบอันนี้แอลแข็ง
ไปกินข้าวกันค่ะขอบคุณมากครับป้า
เอ้ย
โอ้ยแตงโมอ่ะแตงโมทาเยี่ยมสิ
มาค่ะขนมจีนนะคะน้ำยานะคะ ถ้าใครไม่มีน้ำยานะคะ มานี่ค่ะ น้ำยาอยู่ทางนี้นะคะ
กินแล้วนะ
เดี๋ยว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 
เอาเร็ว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 
เมื่อคืนเห็นเม้นมาในไลฟ์สดเสือพาไป บอกว่าอะไร
บอก
บินลงมาลูกบิน
ฮะ
ลุงให้ดูแล้วนะ
ลงมา
ลุงบอกว่าหมดแล้วหมดถาดเลยอดเลยลุงบอก
บอก
ส่งสติกเกอร์มาร้องไห้
ร้องไห้ก็ลุงบอกว่าหมดแล้วอ่ะ
เออ
โอ้มา
ลุงแกล้งนะ
หิวบอกไม่
หมดแล้ว
บอกว่า
หิวบอก
อะไรนะ ลุงทำปากงี้ใช่ไหม
กิน
อืม
อ๋อ
เดี๋ยวเอาถาดให้ดูด้วยนะ
เออ โชว์ถาดนี้ด้วยไม่เหลืออะไรเลยแต่ที่ไหนได้นะฮะ
ไปกินข้าวกับ
ก็มาม่ามันกินนี่ไงก็จะได้กิน
เรา แบ่งหมูหันนะฮะไว้ครึ่งหนึ่งแล้วนะครับเมื่อคืน
ลุงห่วงทุกคน
กินแค่ครึ่งเดียวเพราะลุงห่วงทุกคนอยากให้ทุกคนได้ทานของคุณแม่
ได้กินแล้วได้กินแล้วนะคะขอบคุณคุณอะไรนะ
นะวันธนานะฮะที่
คุณวันธนาขอบคุณค่ะ
เลี้ยงหมูหันอร่อยมากนะแล้วร้านนี้พิเศษด้วยนะ เป็น FC ลุงพล จัดตัวใหญ่ที่สุดในร้านให้นะฮะ
แต่ว่าอยู่ไม่ใช่ว่าให้คนดำพอใจเอ็มอย่าเพิ่งกลับ
คุณผู้ชมนะ
น้องพลอยมากินสิลูก
ไป
ยังไม่เหนียว ตาปานมานั่งด้วยกัน นี่ไงข้าวเหนียวนี่ไง ข้าวเหนียวฮ้อนๆ
หมูหันเลยเหลือแต่หมู
เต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 
มามามา
กิน
มาไหมครับมา
ลุงตั้งเหลือไว้ให้ครึ่งเยอะนะ
ครึ่งเดียวได้เยอะขนาดนี้เลย
เหลือไว้ให้คนที่ยังไม่ได้กิน
มันมีน้ำจิ้มด้วยเหรอ
โอ้ยขอบี้มาน้อยนึงเหลือหัวเรือหาง
เอามาอีกไม่ออฟ
เจ้าของหมูโทรมาอยู่นะเพราะไปไม่ได้กินเลย
อืม
เป็นอย่างเราเรื่องกินนะเรื่องเล็ก
จะทำทาปลา
มารอบหน้าเด้อเตรียมตัวจองกระเป๋าเลย เพราะว่ายังมาไม่ครบก็เลยไม่เอามา
เอาเพิ่นจะติดรายชื่อรายชื่อ
ยังมีกระเป๋าอีกบอก
ไม่ได้ติดได้ยันทุกเจ้าแย่งกันหัวแตก
เอา
เอากับเพิ่นติดตัวจังบ่ต้องแย่งกัน
ไม่ได้ติดแล้วเขาก็มาครบก็พอกันละเบิ้งว่าเพื่อนแน่ มันมีครบเอามาเพราะก็ว่ากันไม่ได้จำไม่ได้วันเนี้ยเขาก็เลยรอให้มันครบพอถึงเอามาทีเดียว
รอต้องกินก็รอเอา
มาเบคำตาย หอมพ่อเปามายังเหลือให้พ่อเปาอยู่นะพิเศษ
โอ้ยได้เฮียยำอยู่พอพลอย
เหลือหูไว้ให้พ่อเปานะพิเศษนะพ่อเปา
เดี๋ยวขอถ่ายคลิปช่องมนโอมนะครับ
โอ้โอ้โอ้
ไม่มีคลิปวันนี้ หนึ่งสองสาม
ผู้พลนหนังก็อยู่
อ้าวนะฮะ วันนี้สี่กอมาก็ได้กินหมูหันอีกพอดีเลยคุณผู้ชม
มากินโดยเฉพาะ
นี่ไงทางโน้นน่ะ
โอ้โห
ที่มาเพราะอะไรมากินหมูหันนี่แหละ
เข้าได้ก็ก้มของไม่ได้เข้ามา
จุดประสงค์แรกคือกินหมูหันใช่ไหมเรื่องรำจุดประสงค์รองใช่ไหมฮะ
อืม
ก้ม
ไปส่งลอง
ติดเลย รู้จักบ่
ถือว่าจังหวะดีนะคุณผู้ชมนะ
ไปตามเอาเลยเจียว
เชื่อว่าเจ้าภาพ
ถ้าอยากกินเจียวธรรมดาก็ตามแล้วก็เจียวแจ่วมากัน
นะพี่เลี้ยงก็จะดีใจนะที่ได้ทานหมูหันกันทั่วหน้านะรวมแล้วก็
เข้าใจมาก
น่าจะ
สำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ
20-30 คนนะเนี่ยนะฮะ แมน ทั้งสี่กออีก
มาแล้วนะคะ ได้กินกันทุกคนนะคะตัวใหญ่มาก
อิ่มหนำสำราญกัน